คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ และนี่ก็คือรถ สี่ ล้านที่คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ สี่แสนเท่านั้นครับ มาดูรถเข้าใหม่คันนี้ก็ดีกว่าครับ นี่คือ Benz E สามร้อย แล้วก็เป็นพลังงานทางเลือก BlueTEC Hybrid ด้วย ซึ่งคันนี้รุ่น Exclusive นะฮะ สีดำสภาพสวยๆนะฮะฝากระโปรง ดาวลอยดาวจมนะฮะ รวมถึงกระจังด้านหน้านะฮะ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้ ไฟหน้าไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักเลย และก็น่าใช้งานมากๆด้วยครับ แล้วก็เครื่องยนต์เขาเป็นดีเซลไฮบริดนะฮะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการเร่งขับสนุกประหยัดน้ำมันครับ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะ คันนี้นะครับด้านข้างเส้นสายอยู่ครบหลังคาไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักเลย ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมติดฟิล์มพร้อมใช้งานกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้า และที่สำคัญมีกล้องรอบคันให้ใช้งานด้วยนะ ออปชั่นมาแน่นๆแบบนี้ราคาแบบนี้สนใจห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็ติดต่อมาโทโต้ด่วนได้เลยครับนะด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายนี่เขาสวยมากเป็น แอล อี ดี สไตล์แบบนี้เลยนะ Mercedes-Benz ขับตามนี่ก็ยังสวยอยู่เลย นอกจากนั้นนะครับกันชนด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยนะฮะแล้วก็ฝาโปรงด้านท้ายเป็นไฟฟ้าด้วยอ่าเปิดปิดสะดวกใช้งานง่ายนะเดินทางท่องเที่ยวไปตีกอล์ฟนะฮะไปทำกิจกรรมคันนี้คุ้มแน่นอนเพราะว่าพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ขอบยางไม่มีรอยฉีกขาดครับ sealer เดิมเป็นอาร์ตริงตัวสวย ด้านท้ายก็ไม่เคยมีการชนหนักทำสีมาก่อนนะ มาที่ภายในกันต่อนะครับสำหรับ Benz E-Class คันนี้นะครับนี่ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์นะครับก็ไม่เยอะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ภายในก็สภาพสวยใหม่ครับอย่างที่เห็นเลยฮะเบาะหนังนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยถลอกนะวัสดุตกแต่งต่างๆ ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเลย ลายไม้เอ่ยพวงมาลัยเอ่ยหรือว่าวิทยุนะครับก็เป็นวิทยุที่เครื่องเสียงดีครับสามารถฟัง ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ด้วย ห้องโดยสารตอนหลังมีขนาดใหญ่มากแอร์เย็นฉ่ำเลยครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับ ถ้าสนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อที่ one two auto ได้เลยที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ รถทุกคันของ one two auto นะครับมี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ